วันนี้นะคะก็ fitting ไปแล้วรู้สึกว่าแบบทุกคนเริ่มเข้า character แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ เราจะออกเปิดกล้องแล้ววันที่สิบ
อืม
สิบนี้ออกแน่นอน เจอกันแน่นอนค่ะ
คือไม่เราไม่เลื่อนไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรกั้นแล้ว
ไม่มีการเลื่อนค่ะ ตอนนี้ทุกคนเป็นโควิดหมดแล้วเหลือแค่หนูแหละ ถ้าหนูเป็นอีกคนก็โอเค ขอบคุณค่ะ
เอ่อ ครับสำหรับเรื่องเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยประมาณไหนเอ่ยครับคุณพี่
เนื้อเรื่องจริงๆแล้วเราเรียกมันว่าเป็นจักรวาล เราจะมีทั้งหมดสองจักรวาล จักรวาลพี่เจตคนกลาง แล้วก็จักรวาลของอย่าเล่นกับอานนท์ เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในออฟฟิศหนึ่งออฟฟิศ แต่ทั้งสองเรื่องก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไปอย่างชัดเจนเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็จะมีจุดเชื่อม ใช่จักรวาลของเราเนี่ยก็มีทั้งหมด สิบหก ตอน เลิศไหมเยอะนะ
อืม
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 อ่าครับ ใส่คู่ไปก่อนตอนนี้จิมมี่ก่อนนะฮะยังไงบ้างครับวันนี้ฟิตตรง
ครับ
fitting ของเราดูแบบโห จิมมี่รับบทหนัก
อ่าก็ fitting วันนี้นะครับผมก็ได้เรื่องงามยามดีนะฮะที่ได้มา
ค่ะ
fitting แล้วก็มาเจอพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับก็เริ่ม fitting ไปแล้วก็เหมือนได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับตอนที่แบบว่า พอมาใส่ชุดมาแต่งองค์ทรงเครื่องให้เรียบร้อยพร้อมที่จะออกกองอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออมันมันทำให้เราเหมือนเห็นภาพมากขึ้นว่าถ้าเกิดว่าเราไป ออกกองจริงๆมันจะแบบอารมณ์ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับอืม
อื
ทอมมี่เหรอลูก
ม
ครับก็ จริงๆเรื่อง character เรื่องอะไรต่างๆมันก็แบบได้เรียนมาในคลาสเวิร์กช็อปแล้วครับก็ วันนี้มันมาเห็นภาพของตัวเองมากขึ้นปกติเราจะเล่นแล้วแบบเล่นด้วยตัวเองแล้วก็จะไม่ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเรา character เป็นยังไงแต่วันเนี้ยเราได้แบบ เอา character นั้นมาถ่ายรูปมาอะไรมันก็แบบทำให้ได้เห็นแบบ character ที่มันชัดมากขึ้นนะครับใช่
อืม
นี่เราสองคนนี่คือแบบเป็นแบบออฟพนักงานออฟฟิศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ของจิมมี่นี่คือพนักงานออฟฟิศ
ของจิมมี่จะเป็นอ่าเป็นเด็กฝึกงานครับเข้ามาใช่
มาทำให้คนที่ทำงานอยู่ตกหลุมรัก
ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เหรอ
อืม
รักปะล่ะอะ
รักจริงจริง
ฮะ รักครับอืม
เออ
อ่ะมาที่คู่ของพี่เจมส์ครับ
ครับผมก็ ตอนที่ได้มา fitting ใช่ไหมครับก็จะได้แบบมีการแบบว่าได้ลองแบบใส่ character จริงๆแล้วก็ได้ใส่เสื้อผ้าได้ใส่แบบหลายๆอย่างที่เป็น character จริงๆครับผมก็มันทำให้ความรู้สึกแบบว่าเราแบบ เหมือนเรา
พร้อมแล้วพอเราพร้อมแล้ว
เออใช่เหมือนเราพร้อมพร้อมแล้วแล้วก็แบบว่า มีความแบบว่า มีความตื่นเต้นนิดนิดนึง <laughs> ที่แบบว่าได้ถ่ายอะไรแบบนี้ครับ
เหมือนแบบว่าได้เริ่มลองสวม character ใช่ไหมคะในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็เพราะว่าแบบก็ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเราก็แบบมีการเวิร์กช็อป แต่แบบเรายังแบบไม่ได้แบบว่าได้แต่งองค์ทรงเครื่องแบบที่จิมมี่บอกอะไรเงี้ยแต่แบบพอเราได้แต่งแต่งตัวได้แบบบวกกับ character ที่เราแบบได้เวิร์กช็อปมาด้วยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออ แบบได้เข้าถึง character มากขึ้น
ปกติเราเวิร์กช็อปแต่ในห้องสี่เหลี่ยมเนาะวันนี้เราก็มาเหมือนแบบมาเจอทีมงานจริง
ใช่ครับ
มาเจอแบบกล้องไฟจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าคิดว่าเด็กๆทุกคนน่าจะแบบพร้อมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เน็ตอ่ะ
ผมก็ ก็อย่างแรกเลยก็เหมือนกับเป็นครั้งแรกที่เหมือนกับเราได้สวมตัวละครแล้วก็ character ครั้งแรกก็คือการ fitting ครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนกับเป็นการเตรียมตัวก่อนที่จะเหมือนกับถ่ายจริง ๆ ครับผมก็ก็ถ้าเรายังผิดพลาดตรงไหนเหมือนกับอ่ะพี่ๆเขาก็จะคอยแนะนำคอยสอนนะครับจะได้เหมือนกับเราจะได้เข้าใจกับ character มากขึ้น
ไม่ร้องนะ
อ่ะไม่ลอง
ร้องอะไร
ไม่ดูเศร้าอะครับพี่
คู่คู่ของเราประมาณไหนอะไรยังไง
ๆก็ถ้าคู่ของเราก็อารมณ์ประมาณเหมือนกับเป็นเพื่อนกันครับ แต่เป็นเพื่อนในเชิงที่เหมือนกับแอบแอบแซบกันดีกว่า
อ่าแซ่บ
มันมันพูดได้หรือเปล่าผมไม่รู้ไงไม่ได้เหรอ
มัน
เอาเป็น friend with benefit ก็ได้ครับผม
อันนี้เฉลยกว่าอีกค่ะคุณพี่ อันนี้รู้ทั้งเรื่องแล้วค่ะ
ก็นั่นแหละครับผม
พี่ผมผมเป็นตัว spoil นิดนึงด้วย
อ่า
โดนวางมา
โดนวางมาอย่างนี้ครับ ครับผม
ต้องหยิกหลังน้องเลยไหมคะเนี่ย
เฮ้ย ใครจะไปทำแบบนั้น
หยิกตลอดอยู่แล้วครับผม
เฮ้ย เนี่ย
รักกัน
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอืมในออฟฟิศเราอะค่ะ
รักกัน
ยังมีนักแสดงคนอื่นอีกนะคุณพี่อ่ะอย่างน้องปาร์คอะไรอย่างงี้ เออ
คือจริงๆก็จริงๆเป็นศึกหนักของผมมากครับเพราะว่าผมมารับบทเป็นพี่มงคล
ค่ะ
แล้วก็คือมันต่างจากนิสัยตัวจริงมาก
สุด
คือคือตัวจริงเนี่ยฮะจะเรียบร้อยพูดน้อย
ๆ อื ม
ขี้เล่นบ้างนิดหน่อยแต่ถ้าในบทพี่มงคลนี่คือไม่มีใครจะเรียกพี่แล้วฮะก็คือจะมีแต่คนรังเกียจนะ
อ่า
แต่ว่าจริงๆก็แค่ character ฮะคือทุกวันนี้คือทุกคนเนี่ยเริ่มเป็นเป็นเขาเรียก character จริง
อ่า
จริงเริ่มไม่ค่อยมีใครเรียกผมว่าพี่แล้วนะตอนนี้
อ่า
ไอ้ป้าไอ้ป้าไอ้ป้า
ไม่ไม่ไม่
เรียก
พี่แต่ว่ามันต้องมันต้องมันต้องฝึก
ใจเย็น
character กันไงอย่างเช่นเฮ้ย
แป๊บนึงสายเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวหมาหมาทำให้ร้านกูเลยฝึกยากไหมก็โอ้โหคือทุกผมผมผมว่าสำหรับผมยากแต่ทุกคนบอกมันคือตัวตนของพี่อยู่แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าคือเขาชมหรือเขาว่าผมแต่ว่า
ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวทุกพี่ๆรอดูนะครับว่าจะตรงกับพี่ปาหรือเปล่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
เนี่ยผมพูด
คือทุกตัวละครนะคะจะมีความเหมือนน้องอยู่แล้ว แต่เราแค่ดึงออกมาให้เด่นขึ้น นี่ยังมีฝั่งนี้อีกนะคะ
ครับผม
เอ่ออ่ะรุ่นพี่พี่มาร์ค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาร์คครับผมรับบทเป็นบอสบาส
เออเป็นบอสสุดโหด
ไม่โหดนะ น่ารักนะฮะ
เออ
ไม่โหดไม่โหดรักน้องครับผม เป็นบอสที่เข้าใจลูกเข้าใจลูกน้องตัวเองมากกว่ามันหมายถึงว่า
อืม
แต่
ว่าแล้ว
เข้า character
แต่ ประมาณนั้นก็คือแบบเรารู้ว่าน้องรับบทคือแบบมันเหมือนเป็นเป็นคนกลางที่แบบใหญ่กว่าพี่เจตก็ต้องแบบคอยเคลียร์ทั้งฝั่งนี้ทั้งฝั่งนี้ให้ลูกน้องเราดีกับฝ่ายที่แบบกดดันแผนกเรามาอะไรประมาณเนี้ยฮะก็ก็จะประมาณหนึ่งก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่หน่อยหนึ่งด้วย
อืม อืม
fitting ได้ลองสวมบทบาทแล้ววันนี้เป็นไงพี่มา
โอ้ก็ก็รู้สึกว่าเป็นท่านประธานเป็นบอสครับบอสครับ ทุกคนทุกคนว่าไงครับ
จริง ๆ เราเป็นเราเป็นท่านประธานบริษัทเหรอคะ
จริงๆผมเป็นประธานบริษัท
<laughs>
ครับ
แล้วก็น้องโทมัส
ครับ สวัสดีครับ นี่ชื่อโทมัสนะครับ รับบทเป็นน้องกัน เป็นรุ่นน้องออฟฟิศนะครับ
อืม
ก็แบบจะเป็นคู่ขากับพี่คิง
อ่า
ไม่ใช่
คู่ขาเหรอ
ไม่ใช่คู่ขา
ไม่ใช่คู่ขาลูก
เป็นเหมือนกับ
คู่หู
คู่หู
เออ
คู่หาอย่างนี้เดี๋ยวพี่เอื้อมองแรงนะ
เออ
ก็
คู่ขาคู่ขาคู่ขา
ก็จะชอบกัดกันกับเอ่อพี่คิง
อืม
บ่อยๆเนาะ เออ มีจังหวะปุ๊บปั๊บกันตบชงโบบะครับ
อืม
บ้างกับพี่ๆเขายังไงเราเราโอเคไหมกับการแบบ
อ๋อ พี่เขาก็ชิลครับแบบคุยบทพูดได้หมดเลย
อืม
ตื่นเต้นไหมส่วนตัวตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับเก่ง
อืม
มากๆเลย
แล้วอย่างวันนี้นี่คือแบบว่าพิเศษนิดนึง fitting แล้วมีกล้องเยอะเป็นพิเศษนี่เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากแบบว่าเหมือน
เกรงมาก
มาบอกตลอดว่าเว้ยไม่ชินเลยว่าแบบตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆอะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับ
ตื่นเต้นจริง
เพราะว่าโดยปกติเวลาแบบเราถ่ายงานในสตูอะไรแบบเนี้ยก็คือจะมีแค่เรากับพี่ช่างภาพแค่คนเดียวใช่ไหมครับแต่แบบตอนที่เจนกำลังถ่ายกับพี่เน็ตอยู่แล้วคือเห็นพี่ๆมากันเยอะมากๆก็เลยแบบแอบแบบเฮ้ยทำไมมากันเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ชิน
ก็เลย
ๆ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณสื่อทุกค
แต่ก็ต้องขอบใช่ครับผม
น ที่แบบว่าเอ็นดูพวกเราทุกคนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าแล้ววันนี้แฮชแท็กขึ้นอันดับสี่แล้วตอนนี้
อืม
ขึ้นเทรนด์แล้วเป็นไงบ้าง
เราขึ้นหนึ่งไปแล้วนะ
เอาขึ้นหนึ่ง
เอาเหรอ
เราขึ้นหนึ่งไปแล้วนะ เราขึ้นหนึ่งไปแล้วเลยในเวลาแบบแป๊บเดียว แล้วตอนนี้ก็ระดับสี่
ครับ
อ่ะสามแล้วเหรอ
อืม
โอเค อ่ะ แรง support ที่เขา support คุณคุณรู้สึกไงบ้าง
ก็จริง ๆ ต้องแบบเราจะบอกว่าพี่เจตคนกลางมันก็แบบมันนานเหมือนกันนะกว่ากว่าจะแบบได้เปิดอะไรเงี้ยแต่คือแบบว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเราประกาศไปนานแล้วแต่แฟนๆทุกคนก็ยังรอเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็แบบขอบคุณมากๆครับที่แบบพอถึงวันเปิดจริง ๆ แล้วทุกคนก็ยังรอที่จะ support จริง ๆ แล้วก็แบบเหมือนเหมือนออกมาให้กำลังใจมาช่วยแรงเชียร์แบบส่งแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราในวันนี้นะฮะก็แบบดีใจมากๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่
ครับ
ที่ยังรออยู่ครับ
ที่ฝากนะว่าจะเริ่มถ่ายทำแล้วก็แบบแฟน on แฟนได้ดูกันประมาณช่วงไหนอะไรไงครับ
คืออย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกกองกันวันที่ สิบ นี้แล้วนะคะ on air เนี่ยไม่เกินไตรมาส สาม ปีนี้แน่นอนนะช่องทางเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายแพลตฟอร์มติดต่อเราเข้ามา เรายังไม่ได้แบบว่าสรุปว่าจะเป็นที่ไหนแต่ทาง Mandee Work Channel YouTube on air แน่นอนนะคะ ทั่วประเทศทั่วโลกใช่ไหม
ใช่ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกนะ ถ้าเกิดสมมติมีคนแปลซับให้ก็โอเค ถูกปะ
ไปทั่วโลกนะ
ใช่ จำนวนตอนบอกไปแล้ว เรา on air ทั้งหมด สิบหก ตอน พี่เจตแปด ตอน อย่าเล่นกับอานนท์แปด ตอน เป็นหนึ่งจักรวาลที่ใหญ่โตมาก ๆ ค่ะ
แต่ทั้งสิบหกตอนคือจะได้เห็น น้องๆแบบว่าอยู่ร่วม
เห็นแน่นอนเพราะว่าเขาอยู่ในออฟฟิศเดียวกันเนาะซึ่งเรื่องเรื่องนี้ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่า เออคุณจะได้เห็นเป็นตัวแทนของวัยทำงานทุกคนเนาะว่าแบบคุณได้เจออะไรมาบ้าง เราเจอแน่นอน เราเจอในนี้แน่นอน อุปสรรคเราเจอแน่นอนแต่ละคนนะคะก็จะมีวิธีการเล่าเรื่องมีอุปสรรคที่เจอกันคนเจอเยอะหน่อยก็น่าจะเป็นคุณเจตและคุณเอื้อ เนาะแต่ก็ยังดีที่เขามีแบบเทพบุตรมาช่วยดูแลหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝากให้แฟนๆติดรอติดตามเลยดีกว่า
อ่ะให้น้องๆดีกว่า
อ่ะคุณจิมมี่
ครับผมก็อย่างที่พี่ทอมมี่บอกนะครับว่าทุกคนก็ติดตามแล้วก็รอกันมานานมากแล้วนะครับผมก็เนี่ยแหละครับเป็นการแถลงข่าวแล้วก็บอกวันเปิดกล้องจริง ๆ แล้วนะครับก็คือวันที่
อืม
สิบ นี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอกันมานะครับผมแล้วก็ พวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้นะครับ สมกับที่ทุกคนอุตส่าห์รอกันมาครับผม อ่าทางนู้นครับ
ทางนี้ล่ะ
อ๋อ
ครับผมก็ฝากไว้นะครับผมพี่เจแล้วก็อย่าเล่นกับอนนท์นะครับผมเพราะว่าพวกเราก็เรียน acting กันเต็มที่แล้วก็พวกเราก็ตั้งใจจริงๆครับผมเพราะว่าอย่างเช่นวันนี้เราก็เอาบทมา อ่านมาท่องกันครับผมเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆเราก็เหมือนกับอยาก
เฮ้ย เฮ้ย เล่น โอ้ my god
ไม่ผมหมายถึงว่ามันเหมือนกับอยากให้พร้อมพร้อมจริงๆ
ให้มากที่สุดใช้ทุกวินาทีให้มีค่า
ให้มาก ไม่บางทีผมเรียบเรียงคำพูดผิดๆ
เฮ้ยไม่เป็นไร
เด็ก
อ่าก็ได้ครับฝากด้วยครับ เพราะว่าเหมือนกับไม่ใช่มีแค่นี้นะครับมีพี่ๆคนอื่นอีกมากมายครับ
ใช่มีรุ่นใหญ่ด้วย เรื่องนี้มีรุ่นใหญ่เต็มไปหมดเลยค่ะ คุณพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ